โอเคครับผม สวัสดีครับผม JustKylez นะครับ วันนี้มาเล่นห้อง Ghost กันเนาะ เออ ก็เป็น Ghost แบบสลับฝั่งแหละ
ระเบิดแล้ว
เดี๋ยวเราจะเอา ปืน AK5 ชื่ออะไรวะ เนี่ย AK5A มาเล่นครับ เป็นปืนเก่ายุคก่อนแหละที่แบบเก่ามากเลยครับ เซนยูท่อ ใช่ปะ ต้องระวังนิดนึงครับ เพราะว่าฝั่งนู้นก็มีคนเก่งครับ ฝั่งเราก็มีแต่ว่าฝั่งนู้นก็มีเหมือนกันครับ ก็เหมือนรอบนี้เขากระจายกระจายกันนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ น่าจะสนุกห้องนี้ อุ้ย แม่งไอ้ท่อมาพอดี
วางระเบิด C4 สำเร็จรีบมาป้องกัน
โอเคครับ โอเค คือโกดคนฝั่งนู้นนะโหดเนี่ยคนนี้โหดมาก
มีคนกำลังกู้ระเบิดรีบจัดการเดี๋ยวนี้
โหเพื่อนไม่น่าพลาดเลย แล้วผมจะเล่นไงดีเนี่ย
มีคนกำลังกู้ระเบิดรีบจัดการเดี๋ยวนี้
ไม่ได้ตอนหลังอะ
ถือว่าดี ที่แบบ เขาเรียกว่าอะไร ถ่วงเวลาได้ โอเค มาปืนนี้ครับ ผมว่าเราจะยิงได้นะ เสียงเหมือนอยู่ข้างล่างกระจกเลยครับ
เต็มเลย ไปยาวอีตัวนึง
โอเคเหลือคนเก่งครับ
ระเบิดได้แล้วป้องกันระเบิดไว้
สวย อ๋อผมไม่ได้ปิดหลัง ก็งงว่าเพื่อนบอกว่าอะไรหลังๆตอนแรก นึกว่าแบบอยู่ด้านหลังอะไรเงี้ย ว้า ไม่กล้าลงเลย <laughs> ปกติผมจะวิ่งทางนี้ครับแบบแล้วถ้ามีคนตายผมก็จะไม่เข้าไปเนาะ หน้าบีตัว ฉี่เทียนอะ หน้าบีสองตัว ใช่ฉี่เทียนปะวะ ฉี่เทียนเล่นตัวผู้หญิงใช่ปะ โหคุณเขาเออยู่หมัดเลยวะ นั่งอยู่ข้างล่างเหรอ สวย โอเค เราไหวปะเสียงอยู่ทางบีเยอะเลยครับ ดูแล้วเขาโยกกันมาพร้อมกันเลยใช่ปะเหมือนเสียงเขาวิ่งตามมา เล่นไหนเดี๋ยวเล่น A เล่น B ดี B ได้นะ เกือบตายครับ โผล่เล่นๆไม่ได้นะโผล่เล่นๆตายกันทำเป็นเล่นไหม
วางระเบิด C4 สำเร็จรีบมาป้องกัน
โอเคตัวจริงเขาตายแล้ว อุ้ยฟันไม่โดน เออ สวย ต้องแบบ ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวพลาดจังหวะได้เพราะฝั่งเขามีคนเก่ง โอเคมีระเบิดนี้น่าจะสบายขึ้นเยอะเลย ทามมิ่งเฮ้ยอ๋อปีก ไม่มี เฮ้ย
มือระเบิดได้แล้วป้องกันระเบิดไว้
อ๋อ ล่างวีสวย ระเบิดอยู่บันไดบีครับมาเลย เกิดเรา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  อยู่ในเกิดเราเลย สวย ถือว่าโอเคครับ คือ มีคนบอกว่าให้เล่นตอนเป็นโกสให้มั่นใจนิดนึงมันจะสนุก ซึ่งเป็นอะไรที่ยากมากครับ เพราะว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรผมเล่นมีดไม่ค่อยโอเคแล้ว เรากลัวจังหวะพลาดแล้วมันจังหวะพลาดอะแล้วมันแบบเสียลูกเกมไปเลยครับก็เลยพยายามเล่นแบบ ให้ช้าที่สุดครับ เสียงมัน A เยอะ A เยอะเสียง A เยอะ อุ้ย ลูกซองท่อบีบน อุ้ย กำลังจะออกทางนั้นเลย หน้าบีตัว อยากเข้าทางเนี้ย หันไปทางอื่นสักแป๊บได้ไหมอ่ะแบบ กลางวิ่งดันมาแล้วกลางวิ่งดันมาแล้ว หน้าหมากรุก
พูดดังๆมันก็ไม่ยินหรอก
เสียงเบาเหรอ
ไม่ไอ้คนนี้เขาบอกว่ายายามกิน
อ๋อ
เข้าบีวนไปยังไง ไปแล้วไปแล้ว
สวย
ยังไม่ยอมออกมา
หน้าบีตายสองตัว
ระวังโทษบีนะ อะไรนะ ระวังโทษบีนะ มาหลังตัวหนึ่ง หนึ่งเงินอะ
เฮ้ยเสียงโซเสียงหล่อจังเลยครับเนี่ย
เสียงอยู่ไหนวะ เฮ้ยโอ้โห
โอ้ วางนี้
อะไรวะเนี่ย
พลาดเฉย
พากันไปไหน
พลาดง่ายๆเลย
ใครวางวะวางโอ้โหวางกากมาก
โอ้ยวางข้างบนเลยนะเมื่อกี้
อันนี้เขาเพื่อนกัน
ว่าจะดักข้างล่าง
วางกากจัด
นะครับสายโกด
กากอะไรวิ่งไม่ทัน รู้สึกเสียวหลังแวบเลย จุก ระวังหมากรุก นะ
ไม่มี เสียงเงียบ
หลอกไปเนี่ย
เฮ้ยเชียงซูเสียงหล่อจัง
แจ้งไปแล้วต้องการหน่วยเสริม
สวยงาม
ขอเสียงนะครับ
ฮัลโหล
เอาไปเสียงไอครับ
ขอเสียงอีกรอบเสียง
เสียง ซู ชื่อคุ้นๆมา
ว่าเราเล่นเกมนี้ครั้งแรก
ผมกำลังคิดว่า
ไม่ใช่ว่าเอา
มาจากไอ้นี่เปล่าเสียงสูง
หน้าท่อเอตัวหน้าท่อเอตัวหน้าเกิดโดดลม
เหล้า เอา ชื่อเหล้ามาตั้งหรือเปล่านะ
สวยครับ
คามือระเบิดได้แล้วป้องกันระเบิดไว้
ตกกลาง
หน้ากระจกหน้ากระจก หน้ากระจกหน้าบี
โอ้ยกากจัดโจติด
โอ้
กาก กระสุนมันเยอะอะ
โห
รู้ไอ้กูตีไปสุดดีกว่าไอ้เหี้ย
โอ้รอดว่ะรอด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 ด้วยรอดด้วย
ว่าแม็กกระสุนมันเยอะก็ยังจะบวก
นะไอ้เหี้ย แต่ภาวนามันจะหมดไง
โอเคนะเกิดตัวนะครับ เขาทอไว้
200 นัดมันคงไม่หมดง่ายขนาดนั้นหรอกมั้ง
ไอ้เชียงซูสู้ๆให้
อุ้ยโอ้โห
ไอ้เชียงซูคานดิ
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วมุมแย่มากมุมแย่มาก
พี่เชียง้เฮ้ยคานไปตรงๆเลยไม่เห็นหรอก
โอ ยังรอดว่ะ
พวกเนี้ย
วิ่งแบบนารูโตะไปเลย
อุ้ยเฉียวหัว
เฮ้ยคานกลับไปเลย เล่นเลยเล่นเลยเชียงซู ไอ้เหี้ยไปหย่องดิ
ตายตาย
เรียบร้อย
โดนเนี่ยจริงตายเนี่ยไอ
ไม่เห็นไม่เห็น หันเข้าท่อไป
IOU เนี่ย
เฮ้ยเชียงซูตายตาย
น่ะบอกแล้วถ้าเข้าท่อก็รอดแล้ว
เชียงซูนี่ชื่ออะไรชื่ออะไรขออะไรที่เรียกง่ายๆได้ปะ
ก็เรียกซูสิ
จะบอกชื่อเล่นดีๆเดี๋ยวจะโดนฆ่าจริงๆ
ยัง
ให้เกิดเรา
ขันไปเห็นพอดี
เต็มเลย
นะสองคู่สองคู่สองคู่
ท่อ ยาวกู้ได้ปะ
ยาว
โอ้โห กูไม่ทัน ได้เพื่อนกู้เพื่อนไม่กู้ เฮ้ยเมื่อกี้มันจะชนะแล้วนะมันจะแพ้หรอ คือตัวจังหวะนี้เราพลาดไม่ได้นะ ถ้าพลาดนี่คือมันอันนี้ ไม่ชอบที่หนึ่งฝั่งเขาโหด แต่โหดจริงโหดจริง
หัวนายไม่รู้อะไร มีคนโหดกว่านั้นอยู่ด้วย มีคนโหดกว่านั้นอีกอะที่เรากลัว
มีเหรอเรา เรียนหรือเปล่าแบบนี้
บ้าไม่ นาย
ไม่นับโปรติด
เฮ้ยนาย
โอ้โห ที่เมื่อกี้หันออกมาแล้วหันเข้ามาเฉยเลย
มัน
เอาหน้าเอสามตัว
เฮ้ยอยู่
ในเกิดตัวหนึ่ง
โอ้ถ้าจะเยอะขนาดนั้น
แต่คนนั้นอ่ะคนนั้นเขาเล่นคนโหดมากแต่ว่าเล่นผี อ่อน
เฮ้ยพลาดพิงปะวะ
ไม่อยากจะเจอ
เออ แบบโหดอ่ะโหด
เราเจอเขาในห้อง
โอ้ยสัตว์
ไม่โหดเท่าผี
เห็นได้ไงวะไอ้เหี้ย
เจอพูดมาก สุดไป
เฮ้ยพลาดไม่ได้แล้วเนี่ยพลาดแล้วแพ้เลยเนี่ย
คือใจเรา ลุกลุก ลุกลุก
เอ้ยโอ้โหหลายกี่ตัววะเนี่ยกี่ตัววะเนี่ยโอ้โห
ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็น
เสียงปืนบั๊กโอ้โห
มาทำสอนอเมื่อกี้
หัวแคนเราตึงกว่าเยอะ
อุ้ยเกือบแล้วเมื่อกี้รอดได้ไงวะ
เนี่ยคนเนี้ยตึงสุดละ
เออใช่
รอดไหมวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ดูดู
อุ้ย
มีคนน่ากลัวกว่า A E I O U อะ
อุ้ย
A I O U ไม่สู้เขาไม่ได้
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
E I O U กระจอกไปเลย
เออ เพราะโคตร
การแตกแล้ว
คนนั้นตาดีโคตรตาดีเลย
มาดูคนนี้เก็บหมดป่ะ
แบบลุยๆไปเลยเล่นอย่าไปกลัวมาก
ฟันทะลุกำแพงไปได้ปะ
เออ
อย่างนั้นเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นะบอกแล้วอย่าไปกลัวมาก
โหเก็บ ตัวนี้ได้เนี่ย ใจเย็นจัดเลย
เต้นก่อนเต้นก่อนเวลาจะหมด
เวลาจะหมดเหลือ50 วิครับโหไม่น่าแบบ
ที่เหลือไก่แล้ว
ใช่
ไอ้พวกนี้ใช้คานเอา
ระเบิด ระเบิดเนี่ย ระเบิดตกใช่ไหม เออระเบิดตก
นัดเดียวเลยนะลูกสองอะ
เออลูกซองนัดเดียวเลยนะ
คานไปเลยไม่เห็นหรอก
ไม่เห็นก็แย่แล้ว
ไอ้ยอย่าคานเรียบแต่
โอ้โหพลาด
ขอโทษ
อ๋อแล้วใจเย็นๆ
เราถ้ารอบนี้เราชนะแล้วรอบหน้าเป็นโค้ชมีโอกาสอยู่ครับ คือพอรอบสุดท้ายเราจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร อุ๊ยเอ้า สวย ไม่ได้มีเสียงไงไม่ได้มีเสียงมาเมื่อกี้
ตกใจหมด
เออ จัดว่าแจมจัดว่าแจม มาปีสุดท้าย ไม่รู้ว่าชนะหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้เรามีโอกาสพลาดได้ถ้าพลาดตาหน้าเราเป็นคนเรายังเล่นได้อยู่ครับ
เอ้ยวางแล้วนะวางเอด้วย
อีเยอะว่ะ
หน้าบีตัว
เออแหละวางได้
มาที่สองตัวแล้วอะ เข้าอีเข้าเอแล้วก็หนึ่งตัว
วางได้ เออวางได้
ตามไปวางไปวางจะตายแล้วน่ะ
เอ้ยวาง
ป้องกันระเบิดไว้
ไอ้เหี้ยวางแล้ว
วางทำไมตรงนั้นน่ะไปวางไว้ทำไม
เฮ้ยสู้ๆ ดีใจครับเด็กครับ เฮ้ยรีบเข้าตอนเนี้ย มันจะดีกว่า เฮ้ยลงไปเฉาะเลยลงไปเฉาะ
ใช่เดี๋ยวดูนะ
ลงไปเฉาะเลย
อุ้ย เชี่ยทำไมเช็คมาตรงเนี้ย
อินไม้ช็อต
กูจะเล่นยังไงดีเนี่ย โหแล้วระเบิดตกยาว
นี่ดูสเต็ป คานเนียนๆไว้ก่อน แต่อันนี้ก็ตาดีเหมือนกันนะ
รอดเปล่าวะ
ไม่น่า
วัดต้องวัด
โอ้เสียงหลุด
แต่
<laughs> ไม่รอดแล้วกูไม่รอดแล้วกู
เรียบร้อย
ไม่รอดแล้วกู
ของเยอะมาก
ไอ้
ไม่รอดไม่รอด
โดดเฮ้ยเสียงโดดลูกซองไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ย
สองก็มา สอง
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยลูกซอง แม่งเอ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ลูกสองยังอยู่
ไอ้เหี้ยเข้าผิดทิศ
รอดก็พระเจ้าแล้วแหละ
ผมจะเอาจริงแล้วนะเป็นสุดท้าย
สัตว์เลี้ยงผมอุ๊ย
ในเอ ไม่ค่อย
ข้างบนตัว กระจกกระจก
แต่พี่หมัดต่อยมันเลย
วินสุดท้าย โอเคครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วคลิปนี้ ก็ประมาณนึงครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ โหฝั่งนู้น40ตัวเพิ่งเห็น โคตรโหด